คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับการแนะนำคลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมทางด้านความรุนแรงและผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ห้ามรี
สวัสดีครับตอนนี้เราก็จะแบบว่าเดินทางไปถ่าย MV นะครับผมแบบเป็นเพลงข้าวจี่ทาไข่จากทีมงานส้มแข้วเรคคอร์ดนะครับผมวันนี้เราก็จะเดินทางมาสถานที่แรกเราคือบขสนะครับผมแบบวันนี้ก็จะมีทีมงานดูด้านหลังครับทีมงานเรากำลังแบบ เสียงมันจะเข้าเล็กน้อยครับผมแบบกำลังเอาฟอยล์อย่างนะฟอยล์ย่างปลาแล้วครับมาทำ
ไม่ได้ดูดเลยครับ
นะครับไม่ได้ดูดนะครับใช้ฟอยล์คือนะครับเป็นอุปกรณ์เสริมด้านหลังเราก็จะเป็นผู้กำกับกับโปรดิวเซอร์นะครับผมส่วนด้านหน้า ครับส่วนด้านหน้าเราก็นี่ครับเป็นพี่ทีมงานนะครับผมช่างภาพครับช่างภาพคุณภาพของเราส่วนข้างหน้า ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วครับคนนี้ขับรถเฉยๆครับ เพราะคนนี้เป็นนักร้องครับคนนี้เป็นนักร้องนำนะครับผมก็นำเรื่องเยอะแยะนำปัญหามาให้เพื่อนนะครับผม เป็นคนนำนะครับนำตลอดนะครับผมก็วินเนอร์ครับผมนักร้องขับรถด้วยครับก็เราจะไป
ไม่ดูแล้วครับ
<laughs> เราจะไปสถานที่แรกกันส่วนนางเอกอย่าเพิ่งให้เห็นหน้าเลยนะครับเราจะ save ไปก่อนเราถึงสถานที่ก่อนนะครับผม
โอ้บอกเรามาถ่ายรูป
บขสเลิงนกทานะครับผม ครับตอนนี้เราก็ถึงบขสนะครับผมตัวนางเอกของเราก็ น้องโฟนนะครับผมติดตามได้ครับติดตามได้ครับทางนี้ครับผมก็ทีมงานเราก็กำลังจัดเตรียมนะครับผมจัดแต่งนะครับผม ก็ตอนนี้อยู่ที่เลิงนกทาครับผม วันนี้ก็แบบทั้งคนแบบได้รับเกียรติมาเป็นพระเอกนะครับผมแบบตื่นเต้นเล็กหน่อยนะครับผม คือแบบตื่นเต้นมาก เราใช้ฟอยล์ด้วยครับทีมงานของเราใช้ฟอยล์ด้วย
ได้ล่ะ
เป็นอุปกรณ์
ไอ้
ที่เราคุ้นมือ
กระดาษเก่าก็ใส่ เอ้าทำเหี้ยอะไรครับมาช่วยกันสิเอ้าทำเหี้ยอะไรครับมาช่วยกันสิ
เอาละครับเอาต้องทำครับ
เล่นละเล่น
เฮ้ยฮะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ ทีมงานเราลืมอุปกรณ์นะครับตอนนี้เรากำลังโมนิฟายอยู่
ไม่ได้กำลังมาย่างปลานะครับผม
ไม่ได้ย่างปลานะครับผม ทีเทคของเราใช้ฟอยล์แท้นะครับผมลอกกันสดๆดูโปรดิวเซอร์เรายิ้ม เครียดเราก็ยังยิ้มนะครับ
ไม่ได้เครียดกัดเขี้ยวครับ
กัดแข้วครับส้มแข้วเราต้องกัดแข้ว
กัดเขี้ยว
วินเนอร์เรายิ้มตลอดเลยนะครับไม่รู้โดนตัวไหนมาครับวินเนอร์ ส่วนนางเอกเราก็เหมือนเดิมครับน่ารักเหมือนเดิม
เฮ้ย
น่ารักเหมือนเดิม ผู้กำกับเราลงมือเองเลยครับผู้กำกับเราลงมือเองเลย professional ชัดๆเลย ตอนนี้ก็เนี่ยกำลังจัดเตรียมนะครับผมมือกล้อง ช่างภาพ ตอนนี้เราก็กำลังไปแล้วนะครับผม ดูครับดูนักร้องเราแบบ
เป็นทุกอย่างให้
ยังไงเป็นทุกอย่างครับ
เป็นทุกอย่างสวัสดิการพลขับ
เป็นทุกอย่าง <laughs> ใช่ครับ ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศคนแบบมองแบบ อะไรนะแบบ เขางงนะครับแบบ เขามาทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม เขาอาจจะชินกับช่างต้นแล้ว ตอนนี้ทางด้านผู้กำกับเราก็กำลังนอนนะครับ นี่เป็นเบื้องหลังที่แบบ เหนื่อยจริงครับแบบว่า คือสำหรับเพลงนี้เต็มที่แบบว่า ดูสิครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนะครับผม ครับตอนนี้เราก็แบบถ่ายมาเยอะแยะแล้วครับหมุนอุ้ยปุ้ยแล้ว ก็แบบแต่ละคนก็แบบโซมเลยทีเดียวนะครับผมส้มแข้วเรคคอร์ดตอนนี้เราก็แทบจะถ่ายกันเสร็จแล้วนะครับผม
เอาแล้วพี่เอาแล้ว
ก็เหนื่อยมากครับเหนื่อยพอสมควรครับผม
โปรเอเดี๋ยวเรียกฉันว่าโปรเอก็ได้
ก็ ยังไงก็ต้องฝากติดตามนะครับผมก็ คือแบบมันยุ่งมากเลยครับ
ไม่ใจหวี
นะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ
เรื่องผมไม่ใช่
คือถ่ายมาหลายซีนมากเลยครับก็ฝากติดตามครับ ทางส้มแข้วครับผมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับผม
ครับโอ้โห จัดแบบ เต็มสูบ <laughs> จ้างคนละ5 บาทนะครับนักแสดง <laughs> ทีมงานคนละ5 บาทครับ สุดยอดครับ เต็มใจมาก อีกสากนึง
สุดยอดเลยครับ โอ้โห production บ้าบอไปแล้ว